ครับสวัสดีครับช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวศักดิ์ศรีเองนะครับกสิมารายงานนะครับราคาข้าวนะครับประจำวันที่สามสิบนะครับ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องรวมทั้งราคาปาล์มน้ำเนาะครับว่าขึ้นลงเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่านี่ก็เป็นธงหน้าอีกธงหนึ่งที่เขียวขจีนะครับสำหรับเกษตรกรที่เฮ็ดเป็นแม่ฮักของบ่าวศักดิ์ศรีล่ะครับเพิ่นเฮ็ดเขากกหกครับพี่น้อง ได้ของแถมมาเนาะครับพี่น้องเป็น เขาเจ้าสิบห้าครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องจะเป็นคักเนาะครับเนาะ เฮ็ดเขากกหกได้เขาเจ้าสิบห้านะครับเหนียวนุ่มครับเพิ่นว่าได้ข้าวเหนียวแล้วก็ได้ความนุ่มของข้าวเจ้านะครับเป็นตาแซ่บทั้งเพิ่นครับพี่น้องนี่เกษตรกรบ้านเฮาเนาะครับเนาะปลูก ของซัมมะปีซัมมะปุ๋ยนะครับหัวไห้ปลายหน้าครับพี่น้องเขาก็งามอยู่ได้ครับพี่น้องแข้งครับ ปลูกไว้พอได้กินครับพี่น้อง นี่ครับเฮ็ดหัวกันไว้ส่วนสันในที่เฮาเฮ็ดสวนเนาะครับเนาะจักหน่อยก็เฮ็ดสวนแล้วครับพี่น้องนี่เขา เขาก็งามได้ครับ แม่ฮักนี่เพิ่นมีเขาอยู่ประมาณ โอ้ห้าหกสิบไร่นะครับ นี่ครับชมความงามของธรรมชาติครับพี่น้องบ่แข่งโคไว้จะกินกับป่นกบเนาะครับพี่น้องเนาะ ป่นกบขุ่นๆเนาะครับเนาะกินกับบักแข่งโคนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเพิ่นก็กำลังเกี่ยวเขาอยู่พุ่นแล้วครับฝากดอนไปทั้งพุ่นอีกนะครับ ตัวเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ทั้งพุ่นนะครับพี่น้องว่าสิมาลุ้นว่าราคาเขามื้อนี้สิส่ำใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเขานี่ใส่ กกหกนะครับได้ข้าวเจ้ามาเป็นของแถม เหนียวนุ่มนะครับพี่น้องโอ้ย เนาะใส่แล้วยังมาแกมอยู่นะครับพี่น้องเนาะ ครับตัวนี้เอาไปกินเนาะครับขายบ่ได้ครับพี่น้องข้าวเหนียวเอาไปจะกินเนาะครับเฮ็ดหน้าเทื่อเดียวครับอยู่ทงนี้เนาะครับเนาะ สำหรับราคาข้าวมื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีเบิ่งมาแล้วว่าปรับลดได้ครับพี่น้องเนาะ พี่น้องนะครับเกษตรกรที่ได้ฟังก็โอ้ย เขาหลายมันคือเป็นจังซี่ว่าซั่น เอฟ ซี มันก็ว่าเขาหลายนั่นเดี๋ยวพ่อค้าก็ลดเอาแม่นความเพิ่นดีๆครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเขาหลาย พ่อค้าก็ลดลงอีกเนาะครับพี่น้องเนาะเกือบทุกโรงนะที่ลดลงครับแต่ว่ามีโรงที่เพิ่นยังยั่งราคานี่อยู่นะครับแต่ว่าศักดิ์ศรีก็สิได้ชี้แจงฟังว่ามีโรงใดแน่เนาะครับที่เพิ่นยัง ยั่งราคาเก่านะครับให้เฮาสามารถ อ่าเอาเขาของเฮานี่ไปขายได้ในราคานี้เนาะครับเนาะ ตอนนี้มื้อนี้ไปเบิ่งหลายโรงครับไปเบิ่งของอ่าทางทางฝั่งทางบุญทลิกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวศรีสิรายงานให้ฟังว่าฟังรายงานปาล์มก่อนนะครับเนาะปาล์มประจำวันที่สามสิบนะครับปาล์มเกรด A นะครับปาล์มราคาดีได้พี่น้องห้าบาทเก้าสิบครับพี่น้องเกรด B ห้าบาทเจ็ดสิบนะครับ สลับบ้านแขมเองนะครับปาล์มโทรไปถามอยู่อ่า คุณนะครับสามเหลี่ยมมรกตนะครับเพิ่นว่าห้าบาทนะครับสามเหลี่ยมมรกตน่าจะรวยสื่อปาล์มอยู่ห้าบาทนะครับคาดว่ามื้ออื่นนี่มันแขมเปิดก็สิเปิดห้าบาทซ้ำกันกับสามเหลี่ยมมรกตเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมาถาลุ้นกันกับท่านอบตสุวิทย์อีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสิปรับราคากันจังใดเนาะครับสิห้าบาทนี่ก็ได้เฮแน่อยู่นะครับพี่น้อง เอาโล่งแรกเลยครับพี่น้องที่บ่าวศักดิ์ศรีได้ผ่านครับมื้อนี้เจียมิ่งครับ เจียเม้งนะครับเนาะอ่าอยู่หม่องบ้านอุดมสุขนะครับ พันสี่ร้อยหกสิบบุญทลิกนะครับนี่อยู่บุญทลิกนะครับบุญทลิกพันสี่ร้อยหกสิบนะครับลงสีเจียมิงนะครับเนาะเจียเม้งนะครับพันสี่ร้อยหกสิบบาทลงมายี่สิบสตางค์เนาะยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทต่อแสนนะครับแสนละพันสี่หกสิบเขาสดนะครับพี่น้อง นี่ก็ตามที่เห็นนี่มื้อนี้รถเพิ่นก็ห่วยได้หลายร้อยตันอยู่ได้ครับข้างในบ่าวศักดิ์ศรีย่างเข้าไปเบิ่งมาเบิดแล้วครับก็ อ่าเขามื้อนี้ได้ค่อนข้างจะหลายร้อยตันนะครับเนาะของของเจียเม้งนะครับเนาะ นี่มาก็เบื่อสายฝนมาซื้อไอติมซะก่อนนะครับซื้อไอติมแล้วก็เขาไปเบิ่งอ่าราคาเขาให้กับพ่อแม่พี่น้อง รถทั้งเบิดนี่คือมาจอดถาซื้อเขาอย่างมาถาเอาเขานะครับ ประมาณสี่สิบคันนะครับรถพ่วงครับมื้อนี้ครับมาถาเอาเขา คือเขาอยู่นี่หลายแห่งนะครับระบบสมาชิกของเจียเม้งเพิ่นค่อนข้างดีครับพี่น้อง เขาเพิ่นค่อนข้างหลายครับรถสิบล้อมานอนถาเอาเขาเลยมื้อนี้ คนมาขายกับหลายคือกันนะครับคนมาขายกับหลายคือกันนะครับ มาถา มิตรรถพ่วงนะครับเนาะที่มาเขาเพิ่นทุกปีครับบ่ทำให้เกษตรกรผิดหวังเพิ่นมีระบบสมาชิกเนาะครับเนาะ อ่าขายนอกก็สี่พันสี่ร้อยหกสิบแต่ว่าสมาชิกเพิ่นก็มีเพิ่มให้กันอยู่เนาะครับเนาะสมาชิกก็มีราคาเพิ่มให้นะครับสำหรับสมาชิกของเจมิงก็เลยเฮ็ดให้เจมิงนี่เพิ่น เพิ่นมีลูกค้าค่อนข้างหลายเนาะครับ กะ พันสี่ร้อยหกสิบ ครับกับลูกค้าขาจรนะครับพี่น้องเนาะย้ำกันอีกเทื่อนึง พันสี่ร้อยหกสิบ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกของเพิ่นนะครับก็ มี ค่านั้นค่านี้เพิ่มขึ้นอยู่หรอกครับ มีการสนับสนุนจากโรงสีอยู่เนาะครับเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเออพี่น้องก็ สมาชิกก็ไปขายให้เพิ่นเนาะครับเนาะหลายแห่งมื้อนี้เนาะ กลับมาที่วิทยาครับพี่น้อง วิทยาการเกษตรอ่างศิลาเนาะครับวิทยาการเกษตรอ่างศิลามื้อนี้ลงนะครับพี่น้องป้ายก็สีสีจางๆแน่เนาะครับเนาะเพิ่นตั้งไว้ข้างในเนาะครับเนาะ พันสี่ร้อยหกสิบบาทครับข้าวเหนียวพันหนึ่งครับข้าวสดเด้อครับพี่น้องย้ำว่าเป็นข้าวสด นี่ก็ขายเบิดแล้วล่ะครับทุกขั้นนี่ขายเบิดล่ะมื้อนี้บ่มีรถพ่วงมาจอดถาวเขาไปครับมื้อนี้ พันสี่ร้อยหกสิบเนาะครับมื้อนี้บ่มีรถพ่วงของบริษัทมาจอดถาวเขาเด้อครับพี่น้องเนาะเขาลงอีกคือกันครับลงคือกันนี่ครับว่างเปล่าครับพี่น้อง เมื่อวานนี้มาจอดเอาเขาอยู่นี่ประมาณโอ้สิบกว่าคันครับพี่น้องมื้อนี้ว่างเปล่าเนาะครับเนาะก็ โดยคนขายเขาหน่อยลงอยู่บ่ครับตอนนี้เขาเขาอยู่ทั้งอุบลเริ่มหน่อยแล้วได้ครับพี่น้องบ่หลายๆแล้วได้ครับเป็นเป็นช่วงปลายๆของเขาแล้วนะครับเหลือบ่หลายธงปานใดนี่ครับ นี่มากหลายแต่ว่าจ่ายสดแล้วครับพี่น้อง จ่ายเงินสดเราว่านะครับมาขายวิทยาปีนี้จ่ายเงินสดเด้อครับคุณนะครับ ตอนนี้คือถาวเงินครับพี่น้องที่มาจอดถ่ายอยู่นี่คือเอาถาวเงินนะครับลดลงคือกันมื้อนี้บ่ได้เข้าไปสหกรณ์นะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้รายงาน ชาติของสหกรณ์มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต่ว่าบ่าวศักดิ์ศรีไปผ่านทาง บุญทลีกมานะครับมาฮอด บ้านปอนะครับบ้านโนนสว่างครับพี่น้องมีโรงสีมีจุดรับซื้ออยู่จุดหนึ่งนะครับจันที่พืชผลครับจันที่พืชผลซื้อราคาดีกว่าหมู่ครับมื้อนี้จันที่พืชผลซื้ออยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับอย่างราคาของมื้อวานนี้ไว้อย่างเหนียวแน่นเนาะครับเนาะสำหรับจันที่พืชพืชผลเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นวิทยาเพิ่นเนาะครับเนาะ วิทยาครับ นี่แหละครับพี่น้อง เขาก็มีแต่ธงงามๆอยู่ได้ล่ะครับปีนี้ห่วงก็เต็มอยู่พี่น้องหญ้าก็มีแน่ครับเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องแต่ว่าด้วยผลผลิตของปีนี้ผลดีแน่เนาะครับเนาะ ผลดีแน่ผู้ใดวานถือช่วงก็คือเขางาม เขางามโอ้ห่วงงามครับพี่น้องปีนี้มากหลายบ่าวศักดิ์ศรีมากมากเขาปีนี้เฟื่องก็ได้ดีนะครับเพราะว่าบ่มีฝนมาตกค่ำเนาะครับราคาก้อนเฟื่องอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะเริ่มต้นจากราคาห้าบาทนะครับราคาก้อนเฟื่อง ส่วนราคาอัดนะครับปีนี้น้ำมันมันก็ขึ้นนะครับพี่น้องราคาอัดอยู่ที่ก้อนละสิบสองบาทเนาะจากปีที่แล้วก้อนละสิบขึ้นเป็นสิบสอง เอฟ ซี แล้วว่าอีหยังก็ขึ้นเบิดเนาะว่าวศักดิ์ศรีเขาก็ขึ้น ค่ารถเกี่ยวก็ขึ้นค่าปุ๋ยก็ขึ้นค่าน้ำมันก็ขึ้น จักสิเหลือจักบาทพอซั่นโอ้ยแม่นควบนั่นล่ะครับปีนี้ครับมีแต่แนวขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่า อ่าพี่น้องหลังจากเกี่ยวเขาราคางามๆแนวที่แล้วสิเหลือจักบาทเนาะครับก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆคนนะครับเนาะให้ อ่า ขายได้ราคาเนี่ยในทุกปีนะครับเนาะแต่ปีหน้าขอให้ปุ๋ยลดลงในจักหน่อยครับปีนี้แพงหลายครับก็จะได้ใส่เขาใส่น้ำให้มันงามขึ้นกว่านี้เนาะ นี่แหละครับนี่ แปลงนี้ก็อีกจัก มือละครับแปลงของแม่ยายครับก็สิประมาณ สองสามมือนี่ละครับเขามันเริ่มเหลืองแล้วได้ครับนี่ เขาเริ่มเหลืองแล้วแต่ว่ามีแกมเขียวแน่น้อยนึงแต่ได้สองสามมือนี่เจอคิวพอดีนี่พร้อมเกี่ยวขายเลยได้ครับตอนนี้นะครับเนาะ ครับก็สำหรับมื้อนี้นะครับก็รายงานให้พี่น้องได้เบิ่งก็ย้ำราคาไปอีกเทื่อนึงนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับโดยส่วนมากมีแต่จันที่พืชผลที่ยังขายนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทอยู่โรงเดียวนะครับข้าวเหนียวพันหนึ่งนะครับเป็นข้าวสดนะครับพี่น้องเน้นย้ำกันไว้ได้หลาย สำหรับมื้อนี้นะครับก็สมมาภาควรนั่นแหละครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเบิ่งทางสหกรณ์ไปเบิ่งทางในเมืองมาให้ว่าราคาเพิ่นซื้อจักบาทสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ